เวลาอวัยวะเพศของผู้ชายแข็งตัวอยู่ได้นานที่สุดกี่นาทีคะ
โอ้โหขอบคุณครับ ฟังแล้วอึ้ง นะครับนักวิชาการฝ่ายหญิงถามอีกแล้วนะครับ ก็คือเราคงอยากรู้นะว่าขึ้นแล้วจะลงเร็วลงช้ามันขึ้นอยู่กับแต่ละคนครับบางคนยังไม่ทันขึ้นเลยก็ลงแล้ว นะครับบางคนขึ้นนาน3 ชั่วโมงยังไม่ลงพวกนั้นเขาเรียกว่าไม่ล้มครับก็ต้องไปหาคุณหมอนะครับ นานที่สุดเท่าใดก็คือ นานเท่าที่ปฏิบัติการได้ก็ดีนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดในบางประเทศก็30 นาทีเนี่ยก็ส่วนใหญ่เท่าที่จดกันมาก็ประมาณนั้นนะครับเพราะนานกว่านั้นก็น่ารำคาญจริงไหมครับ นานกว่านั้นคุณผู้หญิงต้องจำไว้นะครับถ้าเกิดเรามีใครที่สามีที่มันนานกันเตรียมค้อนไว้สักอันเกิน30 ตีมันป้องเลย <laughs> นกหลับสักทีสิจ๊ะ นะครับเบื่อแล้วนะครับ
Sounds funny, but I just can't stand the pain. Girl, I'm leaving you tomorrow.